ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะฮะเมื่อในช่วงสัปดาห์นี้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมากรณีนายเจนเซ่นหวงประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง NVIDIA นะครับที่เดินทางมาร่วมงาน AI Vision for Thailand ที่โรงแรม Park Hyatt กรุงเทพ โดยมีการประกาศความร่วมมือนะครับกับบริษัทสยาม AI Corporation จำกัด นะในฐานะ NVIDIA Cloud Partner รายเดียวของประเทศไทยนะครับเพื่อขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเพิ่มศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีโลก ซึ่งเจนเซ่นหวงนั้นก็ระบุนะครับว่าการลงทุนในประเทศไทยจะมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยี AI โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะพัฒนาระบบ AI ด้วยตนเอง และสร้าง Ecosystem ที่เป็นของคนไทย พร้อมกับยังมีการเปรียบเปยนะครับว่าอยากจะให้ประเทศไทยนั้นเป็น AI Land โดยจะเริ่มจากก้าวสำคัญก้าวแรกนั่นคือการติดตั้งโครงสร้างพื้นฐาน GPU เพื่อวางรากฐานในการเป็นผู้นำด้าน AI ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็เชื่อว่า AI นั้นจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่ทุกภาคส่วนในสังคมไทยสามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนนะครับสามารถที่จะสร้างนวัตกรรม และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างกว้างขวาง
ครับ
คือความพิเศษของชิปที่พัฒนาโดย กลุ่ม NVIDIA นั้นเนี่ย
ฮะ
นะฮะคือมันเป็นไมโครชิปที่ เรียกว่าสามารถ recoding นะหรือว่าเขียนโค้ดใหม่ได้ด้วยตัวเอง
โอ้
ฉะนั้นมันเป็น AI ของ AI
อ๋อ AI ของ AI
ฉะนั้นการนำเอานวัตกรรมของ NVIDIA มาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันก็จะสอดคล้องกับที่คุณเจนเซ่นหวงบอกว่าอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นผู้นำด้าน AI
อืมครับ
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีของ NVIDIA เนี่ย
ฮะ
อย่างที่บอกมันเป็น AI ของ AI อีกทอดหนึ่ง
เออเออเออ
ถูกไหมฉะนั้นก็เอา AI ของ NVIDIA มาสร้าง AI ของประเทศไทย
อืม อ๋อเลยเป็นที่มาที่คุณเจนเซ่นหวงแกใช้คำว่า AI Land ใช่ไหมเมืองไทยนะครับ
ซึ่งในงานเองก็มีบุคคลสำคัญนะครับระดับ ต้องเรียกว่าบิ๊กเบิ้มทั้งนั้นนะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็มีทั้งคุณทักษิณชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 23 แห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
คุณธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ มาพร้อมกับคุณสุประชัยเจียรวนนท์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี big name นะครับคุณสารัตน์รัตนาวดี CEO และผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Gulf Energy Development ที่ก็มาพร้อมกับทางคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ CFO รวมถึงคุณสมิธพนมยงค์ ฝ้าคุณยุพาพินเองเนี่ยนะฮะจากฝั่งของ กัลฟ์ ก็ได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
ครับ
นะฮะในส่วนของ GSA Data Center ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนที่ กัลฟ์ ถือหุ้นทางอ้อมในสัดส่วน 40% ผ่าน Gulf Edge นะได้มีการลงนามสัญญาการให้บริการศูนย์ข้อมูลกับทางสยาม AI ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทไทยรายแรกนะครับที่ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับ NVIDIA โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ในประเทศไทย และขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลด้วยโซลูชัน AI บนระบบคลาวด์ก็คือตัวของ AI Cloud Solution นั่นเอง
อ่า
pause ไว้ที่ช็อตนี้นะฮะเนื่องจากว่ามันก็เป็นประเด็นถกเถียงกัน
ครับ อือฮึ
คือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะฮะที่ทางเราก็เป็นผู้รายงาน
อ่า
นะว่า กัลฟ์ กับ NVIDIA จะจับมือกัน
อ่าใช่
แต่พอถึงวันเนี่ยกลายเป็น กัลฟ์ ที่เซ็นกับสยาม AI และสยาม AI เซ็นกับ NVIDIA
อ่า
นะฮะก็ต้องบอกว่า NVIDIA เนี่ยด้วยโมเดลธุรกิจเวลาเขาขยายออกไปในต่างประเทศเนี่ยก็มักจะหาบริษัทตัวแทนที่เป็น local partner
อ่า
ของ NVIDIA เนี่ยเป็นผู้ทำธุรกิจ
ครับ
นะฉะนั้นงานนี้ NVIDIA เลือกสยาม AI
อือฮึ
นะฮะสยาม AI เนี่ยเขาก็จะนำเอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยีจากฝั่งของ NVIDIA มากระจายต่อ
ครับ
ซึ่งวันนี้ กัลฟ์ ก็ต้องถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายแรกนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้าน Data Center แบบ GPU ที่มาเซ็นสัญญาร่วมกับทางสยาม AI
ครับ
ฉะนั้นนั่นเองก็หมายถึงว่า กัลฟ์ เนี่ยก็กำลังทำธุรกิจร่วมกับ NVIDIA
อ่าใช่แล้วนะครับฮะ
ถูกไหมฮะ อันนี้ในช็อตนี้
ครับ
คุณยุพาพินยังเปิดเผยต่อไป
ครับก็บอกว่านอกเหนือจากนี้นะครับทาง กัลฟ์ เอทเองนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ กัลฟ์ นะฮะก็อยู่ระหว่างการหารือเพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU กับสยาม AI นะครับเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและโซลูชัน AI ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจในกลุ่มของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจพลังงานธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะครับการบริการดิจิทัลและโทรคมนาคมนะครับโดยความร่วมมือครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศและก็เสริมสร้างนะฮะศักยภาพในการขับเคลื่อนทิศทางการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยอันนี้อีกช็อตหนึ่งนะมีเรื่องของ MOU เดี๋ยวจะเกิดขึ้นอีกนะในแง่ของการใช้โครงสร้างพื้นฐานหรือโซลูชันที่เกี่ยวข้องกับ AI มาในกลุ่มของ กัลฟ์ เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ฝากคุณรัตนพลวงศ์นภาจันทร์กรรมการบริษัทสยาม AI ก็เปิดเผยว่าความร่วมมือระหว่าง NVIDIA กับสยาม AI และกลุ่ม กัลฟ์ รวมถึง CP ในบางส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี AI ในประเทศไทย โดย NVIDIA จะจัดหาชิปและ GPU นะครับพร้อมส่งทีมงานมาอบรม พนักงานของสยาม AI ในการพัฒนาระบบ AI Cloud ให้ได้มาตรฐานระดับโลกขณะเดียวกันสยาม AI จะเช่าพื้นที่ใน Data Center ของ กัลฟ์ เป็นระยะเวลา 3-5 ปี เพื่อเก็บระบบ AI Cloud ที่พัฒนาร่วมกัน โดยมูลค่าการลงทุนในปีนี้นะครับก็จะอยู่สูงกว่า 1,000 ล้านบาท แล้วก็ปีหน้านั้นคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ตามการขยายตัวของ Data Center ในประเทศไทย โดยที่ NVIDIA ก็มีแผนที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีการลงทุนผลิตอุปกรณ์ Network สำหรับ GPU ผ่านบริษัท Mellanox และกำลังมองหาลู่ทางในการขยายธุรกิจเพิ่มเติมในอนาคต นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการหารือกับทาง True IDC และเครือเจริญโภคภัณฑ์เพื่อจะมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากร computing ของ NVIDIA ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับโมเดล AI ในหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งก็จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะฮะก็ยังมีทางคุณสุประชัยเจียวนนท์นะครับประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าการพัฒนาระบบนิเวศ AI แล้วก็ AI Data Center ถือเป็นหัวใจสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของประเทศบนเวทีโลกด้วยนะครับโดยในกลุ่มของ CP เองก็มีเป้าหมายนะครับที่จะนำเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนะฮะมาช่วยสร้างสังคมและก็เศรษฐกิจดิจิทัลที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับโดยความร่วมมือในครั้งนี้ก็อยู่ระหว่างที่ True IDC กับทางสยาม AI Cloud นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรกับ NVIDIA นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของประเทศเข้าไปสู่ในยุค AI อย่างแท้จริง ก็เชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพ และก็ทรัพยากรที่มีความเชี่ยวชาญและก็เทคโนโลยีของ NVIDIA จะทำให้ไทยนะกลายเป็นศูนย์กลางในแง่ของ AI ในภูมิภาคได้ในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ
อ้าวก็อยากจะให้จับตามองดูดีๆเลยนะ คือฝั่งของ CP เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาธุรกิจด้านดิจิทัลขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับ
แต่ที่เรียกว่าจับต้องได้และกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าหลังจากนี้เนี่ย
อือหือ
นั่นคือ Data Center GSA
ครับ
ซึ่ง กัลฟ์ เนี่ยร่วมทุนกับ Advance และ Singapore Telecommunication นะครับจะเริ่มเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ไตรมาส 1ของปีหน้านะฮะซึ่งก็นี่อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะ
อ่า
ฮะแล้วก็ดูเหมือนข่าวคราวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กัลฟ์ เองเขาก็มีการวางฐานลูกค้าเอาไว้ได้มากพอสมควรละ และยิ่งครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีสยาม AI ที่เป็นพันธมิตรหลักของ NVIDIA มาใช้บริการ Data Center ตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะพัฒนาตัวของ
ครับ
Cloud Solution
อืม
ร่วมกันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ Data Center ของ กัลฟ์ มีบริการที่หลากหลายแล้วก็ครอบคลุมนะรวมถึงมีความเป็น Digitalization นั้นมากยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับนะฮะ Mega Trend
ครับ
ที่ทุกคนก็มุ่งเน้นนะฮะไปที่เรื่องของ Digital Transformation แล้วก็เราได้เห็นประสิทธิภาพ นะแล้วก็ศักยภาพของ AI ละนะฮะคร่าวๆว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับ
และมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร ฉะนั้นขณะนี้ถนนทุกสายมุ่งมาที่เรื่องของดิจิทัล
อืม
นะ
ครับ
ก็แน่นอนฮะธุรกิจใหม่ของ กัลฟ์ ตรงนี้ผมว่าน่าจับตามองนะ
ครับ
น่าจะกลายมาเป็นเรือธง
อือฮึ
ลำสำคัญอีกลำหนึ่งได้
อ่า
ในช่วงเวลาอีกไม่นานหลังจากนี้
แล้วก็ที่สำคัญคือในแง่ของ Data Center ของ กัลฟ์ เนี่ยคือก่อนหน้านี้ฮะทางฝ่ายบริหารของทาง กัลฟ์ เองก็มีการ คาดหมายนะหรือว่าตั้งเป้าหมายในแง่ของรายได้อะโดยเฉลี่ยนะครับของตัวของแค่เฟสแรกนะครับที่ขนาด25 เมกะวัตต์เนี่ยฮะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ล้านบาทต่อปี อันนี้รายได้เบื้องต้นนะฮะ
อืม
อันนี้ยังไม่รวมว่าถ้าหากว่ามีเรื่องของ AI เข้ามาตรงนี้มันอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงของรายได้ให้กับตัวของ Data Center ในส่วนตรงนี้ด้วยอีกนะครับนะฮะ